สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ ชื่นชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางเนาะไม่ชอบปล่อยผ่านกันนะคะ เมื่อวานลาวสามัคคีของเราและลาวกาชาดนะคะ สามัคคีก็เข้าที่03เอ้ย39นะคะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ39เนาะ ก็ไม่ใช่ตัวเน้นนะคะ แต่ 6 กับ 9 ตัวตัวเดียวกัน ถ้าใครจับ 39 แอดก็ยินดีด้วยนะคะ แอดเน้นให้ 36 นะ 6 ดันตีลังกานะคะ ก็ขออภัยด้วยเข้าที่ 39 นะคะ วิ่งรูดที่ 3 เนาะ นะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ ส่วนลาวกาชาดของเราแอดให้ไปที่ 67 ใครกลับหัวเป็น 9 ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็จะเข้าที่ 97 เนาะ 6 กับ 9 แอดย้ำเสมอนะคะ แล้วก็ ตัวกันเนาะ58 นะคะ 8 กับ 3 ตัวตัวเดียวกันมา 53 ซะงั้นเลยนะ เสียดายมากนะคะทุกคนเนาะ ก็ถ้าใครกลับหัวก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ลาวกาชาดเนาะตามต่อนะคะ ตามต่อ ไปที่ลาวสามัคคีกันก่อนนะคะลาวสามัคคีของเราจะเป็นที่วิ่งรูดที่ 1 และ 0 นะคะ ใครชอบ 1 รูด 1 ใครชอบที่ 0 รูด 0 นะคะ แปลกวันนี้ ตัวเลขได้ตัวเดียวกันกับลาวพัฒนาเลยทุกคน มันจะมาลาวกาชาดจะมาลาวสามัคคีหรือจะไปลาวพัฒนากันเนี่ย ตัวเลขเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนนะ ตัวเด่นนะคะ แต่ตัว เจาะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน มันจะเข้าที่ลาวพัฒนาหรือจะมาที่ลาวสามัคคี นะคะ ตัวเลขตัวตัวเดียวกันเลยแอดเพิ่งสังเกตนะคะ ทุกคนนะ ถ้าชอบค่อยตามนะคะ ขอให้ไปทั้งลาวสามัคคีและลาวพัฒนาแล้วกันเนาะ นะคะ เนี่ยแล้วก็มาตัวเด่นด้วยกันตัวเน้นด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นที่10นะคะเหมือนตัวเดียวกันเลยนะคะ เนาะกับลาวพัฒนานะคะ ตัวเดียวกันเลยทุกคนค่ะ มันจะมาตัวเดิมไหมนะคะ มันจะมาตัวเดิมหรือเปล่านะคะ ที่ลาวสามัคคีเนาะ นะคะ มันก็ ดูเด่นนะคะที่17 17 11อ่ะนี่แหละใครชอบตัวไหนก็ลองหยิบยกกันดูแล้วกันนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะ แอดก็คำนวณไปตามสูตรนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะทุกคนเนาะ ชอบค่อยตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ ในลาวกาชาดก็จะเป็น0และ8นะคะ0และ8เนาะ08 06 09นะคะทุกคน 02 86 89 81นะคะ ซึ่งในลาวพัฒนาเนาะทุกคนแอดมั่นใจนะลาวพัฒนาของเราน่าจะเข้านะคะ ในงวดนี้ในตัวเจาะนะคะ ทุกคน นะ เพราะว่า ไม่รู้สิมั่นใจนะคะ ทุกคนมั่นใจมากนะคะ ในงวดนี้นะคะลาวพัฒนางวดที่แล้วมั่นใจนะคะ ฟันเลข8 8ก็เอ้ยใช่ฟันเลข8 8ก็มานะคะ เสียดายมากเลยนะคะ ที่ลาวพัฒนาแอดให้ไป84 เม็ดเดียวนะคะ ทุกคน แล้วก็เม็ดรองก็ 47 นะคะ ก็เข้าที่ชุด 6 ตัวฝั่งสปป.ลาวนะคะลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ 84 เสียดายมากนะคะ มาที่ 83 ซะงั้นเลยนะคะ ก็งวดนี้ขอให้เข้าขอให้โดนแล้วกันนะคะ ชื่นชอบในตัวไหนแนวทางไหนก็ลองหยิบยกไปพิจารณากันดูนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆ ทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ